อ่า morning นะครับ วันนี้ที่ยี่สิบสี่นะครับในช่างออกปฏิปฏิบัติงานนะครับ ตอนเช้าเนี่ยช่างออกปฏิบัติงานนี่ก๊อปปี้ไฟนะครับจิรกิจก๊อปปี้ไฟนี่เขาวิ่งโปรเจกต์ เอ เอส อยู่นะครับ กับธีรพงศ์ธีรพงศ์เนี่ยพลาดบ่อยนะครับคนนี้
อันนี้
ธีรพงศ์
เฮ้ยอันเนี้ย
นะครับ
ยังไม่มี
นี่ช่างกรุงเทพทั้งนั้นเลยเนี่ยช่างกรุงเทพ
ยังไม่ได้ทำอะไร แต่อันเนี้ยทำแล้ว
ช่างกรุงเทพนะครับ
ไปให้เขาดู
ดูโหลดเครื่องเต็มไปหมดเลยกระดาษกระดาษ
งงงง
อ่านุ่นจ่าไผ่นะครับ ตรงนู้นจ่าไผ่
นู่น
โอทีไม่ส่งเรียบร้อย
ฮะ
โอทีไม่ส่งครับจ่าไผ่เนี่ยอันเนี้ยสองผู้เฒ่านี้เขากำลังอัดนี่ให้อยู่นะครับวิดีโอทำโปรเจกต์ เอ เอส เนี่ยจินดาหาไปสามสี่รอบแล้ว ไม่ได้เรื่องเลย ลองใหม่ อ่ายูยี่ก็ทำเรื่องตังอยู่นะครับตอนนี้ รอรอสมศักดิ์กำลังแก้โปรแกรมให้อยู่นะตอนนี้สมศักดิ์พี่สมศักดิ์
ครับผม
บัวกดอืมปฏิบัติงานเช้าช่างนี่ประสบโชค ประสบโชคนะครับเอาประสบโชคพูดอะไรหน่อยครับประสบโชค
Forget me not ครับผม
อ๋อโปรแกรมไม่น็อตอ๋อที่เขาเป็นลูกครึ่งครับโปรแกรมไม่น็อตอันนี้ช่างนะครับ ช่างช่างเตรียมตัวออกทำงานตอนเช้าเลยวุ่นวายน่าดูเลยช่างตอนเช้าเอาวันนี้เข้ามาห้อง help desk อีกแล้วเนี่ยเมื่อวานไม่ได้มาถ่ายก็นี่สุชารัตน์นะครับ สุชารัตน์นี่รอทำลูกอยู่สุชารัตน์ <laughs> ไม่มีสักทีนี่โอ้คนดูเท่าไหร่วะหกเจ็ดคนแล้วนี่ไลฟ์สดนะไลฟ์สดนี่พกาพรนะครับหัวหน้า help desk เนี่ยครับคุยกับลูกค้าอยู่นี่จะน้อยตอนเช้าเนี่ยนี่สวยที่สุดในห้องเลยชื่อเกษณีนะครับในดูว่าเสียงเพราะๆเนี่ยเกษณีโอ้ยสวยจังเลยเขาบอกเช้านี้เช้านี้อีกรอบหนึ่งอาคมเพชรนะครับยืนนอกหน้าต่างเข้ามาอีก setting อีกรอบนะครับวันนี้
ไอ้โต้ยังไม่เอา
พี่เพชรพี่เพชร
ไอ้โต้ยังไม่เอาข้อมูลมาให้นะ
เมื่อวานพึกมันเอาไปวิ่งไอ้พึกมาช่วยเมื่อวานเนี้ย
ที่ไหนสมุยอะ
เออลงมาช่วยสมุยไอ้พึกสวัสดีครับสวัสดีครับเต้ยมาเหรอเอามามาลืมไปเออหมอมานี่บอกงี้รอบหนึ่งมันลืมอันด็อกเตอร์ครับด็อกเตอร์ยกมือด็อกเตอร์ด็อกเตอร์นั่นเนี่ยอืมนี่นกเอี้ยงนะนกเอี้ยงกรุงเทพแอดมินกรุงเทพเอี้ยงนี่น้องปุ๊กลุกแอดมิน นะ
พี่หัวหน้าดูมีความสุขอีกแล้วอ่ะ
นี่ น้ำฝนนะครับจากจังหวัดน้ำฝน
จะดูมีความสุขเหลือเกินน่ะ
น้ำฝน พี่เพชร ไออาอุมิมึงนั่งเลยอาอุมินั่งเลย
เอามี
เดินหนีเนี่ยไออุมิเดินหนีแล้ว นี่พี่เพชรมาวุ่นวายกับเจ๊ดาวด้วยเพชรเนี่ยตรงนี้อยู่เจ๊ดาว
ไม่อารมณ์
เจ๊ดาว
พี่อะถูก
นั่งหลังสุดเลยนู่นนู่นป้าเอ๋นะคะนู่นป้าเอ๋หลังสุดเลย
มีการบังคับให้นั่ง
ดูนี่อาอุ นี่อาอุมินะครับอันนี้ ดูทางต่างจังหวัดนะ
มีรถอีก มีรถอีกแป๊บนึงแป๊บนึง
เจ๊ดาวไม่ยิ้มเลยอ่ะเขาบอกกับช่างต่างจังหวัดอ่ะ เขาอยากเห็นนี่เห็นไหมเนี่ย
อย่าเห็นเลย
อืม